ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม Family Fors in Sweden เดี๋ยว ติดตามคลิปต่อไปเนาะค่ะ แล้วก็อยากให้ เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอีหยังสนใจเรื่องอีหยังอยู่สวีเดน เพราะว่าหลังจากนี้ฤดูการเก็บเห็ดมันก็สิหมดแล้วเนาะพี่น้อง มันก็สิเริ่มเข้าฤดูหนาวเนาะ อยากเบิ่งอีหยังอยากเห็นอีหยังก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะค่ะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะ มาแล้วก็เจอ อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละมาแล้วเราก็เจอ ที่คนเขาไม่เจอ นะคะ นี่ก็พอดอกที่คนบ่พอ จักเสียงอีหยังแน่เถาะ ข้อยก็แฮ่งแต่ย้าน พู้นน่ะ สู เทิงลม เจ้าได้ยินเสียงลมบ่ เทิงเสียงลมมีเสียงคนฮ้อง จักเสียงนกเสียงกา มันใส่แนมก็จั่งเห็นอีกอยู่ นี่เห็นบ่ ดอกหนึ่งจั่งซี้ โอ้ยดอกงาม ป๊าดดอกหนึ่งงามคักเดี๋ยวมึงเด้อสิให้เบิ่ง ข่อยแนมตาข่อยแนมไปเห็น <laughs> หมู่เจ้าเบิ่ง ข่อยแนมเห็นดอกหนึ่งนั่น เห็นบ่ ใครมองเห็นเอาปากกามาวง นี่ นี่ ดอกเห็ด <laughs> พี่ พูน เบิ่ง มันหลีคนอยู่พี่นะ เอ้ยเธออีพ่ออีแม่ข่อย เห็ดงาม สวยงาม โอ้ยภาคภูมิใจ เฮ้ย ยามเห็นจั่งซี้แล้วเนี่ยภาคภูมิใจในความสามารถเจ้าของแนมเห็น วาสนา ความหมาน บ่งามดอกแต่หากินหมานคือเขาว่าบ่ ไม่สวยหรอกค่ะแต่ก็พอได้หา ก็พอได้กินอยู่ พี่เห็นบ่ ทางพี่ ดอกน้อยมันนึง นี่พี่ อยู่ใกล้ๆ มันคือมีดอกใหญ่อีกบ่ ถ้าใจบ่เย็นนี่บ่ได้กินอีหลีเดะนี่ ถ้าใจไม่เย็นนี่ก็ชวดเลยนะเนี่ย สวย โอ้ยเนาะ จั่งซี้แหล้ว แต่อยู่ไกลพู้น ยังทรงนี่มันสิมีคน เขามาหาอยู่เดะนี่ นี่แหน่ดอกนี่นะเอามันแหน่เปียงนี่มันตั้งเทะเลออยู่ผู้เดียวนี่ ดอกน้อย เอาอิหยังปิดไว้ นี่ เบิ่งแหน่ดอกน้อยมันสิ เด้อพี่ พู้นน่ะ เด้อ ตายตายตาย อีอยู่ทางพี่มันมีแต่ดอกน้อยๆหนึ่ง นี่ เอาใบไม้ปิดมันไว้กัน ปิดไว้ ปกไว้ บ่ให้คนเห็น แต่แม่มาเห็นดอกใหญ่มัน ดอกหนึ่ง ลี้อยู่ใต้หญ้านี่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  เห็นบ่ ลี้อยู่นี่ พู้นอยู่ทางพู้น แนมสอด หญ้ามอส โอ๊ยตายตายตายงาไม้ของกระเป๋า ย่างแฮงก็บ่ได้ นี่ มันก็บ่ใหญ่ปานใดดอก แต่มันก็พอ เอาได้ มันมีขึ้นอยู่ในแถวนี้แต่คนก็มาเก็บไปเบิดเหรอ เนี่ยเห็นบ่ ดอกมัน ดอกงาม ดอกไม่สวย เบิ่งเด้อพี่น้อง มึงไปสิถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่ง อันแนวที่มันหลุดตาเขา <laughs> ถ่ายให้เบิ่งอันที่มันหลุดตาเขา จั่งซี้ จั่งซี้คือคนบ่เห็นมัน เห็นบ่ อย่างนี้คือคนไม่เห็นมัน เนี่ย พุ่นอยู่ทางพุ่นอีก <laughs> จั่งซี้ หาค้นหา ทางไปเห็นอยู่ทางพุ่นอีก นะ มันลี้อยู่ใต้ใบไม้จั่งซี้ ลี้อยู่ใต้ใบไม้จั่งซี้ เห็นบ่ แต่ยายเลาย่างวนอ้อมหลังแข้งหลังแข้งอยู่ คนบ่แม่นน้อยๆเด้มื้อนี้อยู่ในป่านี่ มาเก็บบ่แม่นน้อยๆ จั่งซี้ เห็นบ่ แต่เขาเจ้าก็มาแต่โดนแล้ว ก็ได้ดอกใหญ่มันไป เห็นบ่ นี่ อันนี้คือมันลี้ตาเขา ดอกจั่งซี้ หม้องที่อิหยัง เข็มขัดสั้น <laughs> ที่คนคาดไม่ถึง หม่องที่คนคาดบ่ถึงว่ามันสิขึ้น แต่มันสิมี แต่มันก็มี มีคนย่างเต็มป่าอยู่นั่น เขาเจ้าเก็บอยู่ทางพุ้น เราก็เก็บอยู่ทางพี้ นี่ อันนี้ก็คนย่างกายมัน น่ะ โอ้ ตาย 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 มันต้องไปแถวที่บ่ค่อยมีคน นี่ ลี้อยู่ในหญ้า เบิ่งย่างอ้อมโพนนี่อยู่ นี่ ดอกเห็ด <laughs> เอ้ย ดอม แต่ว่าฮากมันบ่แน่นเด้พี่น้อง ฮากมันอ่อนอ่อน จั่งมันตั้งอยู่เหมาะๆ จ้อๆ เรดาร์ต้องหาโดยละเอียดนะ เรดาร์ สายตา สายตาต้องจับจ้องแบบว่าสุดๆ จ้องอย่าให้มันพลาด เนี่ย จะเบิ่งบรรยากาศ ถ่ายดูบรรยากาศ แล้วก็มาเจอเห็ด ดอกใหญ่ๆ เห็ดดอกใหญ่ๆ ลี้อยู่นี่ นี่ ดอกน้อยมันก็มี เห็นดอกน้อยมันนิดเดียวเด้พี่น้อง แล้วก็เลยแนมสอด แนมสอดหญ้าเข้าไปก็เลยเห็นดอกใหญ่มัน <laughs> เนี่ยเห็นไปจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าคนก็บ่เห็นมันน่ะ นี่เห็นไป ว้ายตกใจ อันโตทากนอนขด หลองๆอยู่ โตทากกำลังสิกินมัน เนี่ยเห็นไปแน่เปิดมาสิเห็นปะ มา บ้าแต่คนบ่เห็นมัน <laughs> ตายตายตาย แล้วมันดอกใหญ่ดอกโตดอกเตแท้ มึงดอกเห็ด โอ๊ยตายตายตายแปรแหลบแสบอยู่ <laughs> เฮ้ยสภาพเห็ด คนเหยียบอีกต่างหาก โอ้ เสียงคนขี่มอเตอร์ไซค์อยู่นี่นี่ เอามอเตอร์ไซค์เข้ามาขี่ในนี่ก็ได้ติ เขาขี่รถวิบาก โอ้จังได๋มาขี่วิบากอยู่ในป่าจังซั่นคนก็ได้ มึงดอกเห็ด ฝรั่งเห็ดไปตัวทีบตัวแดง นี่ หามันไกลๆ เนาะ ปวดขา หาทางใดดี เบิ่ง ดอกสุดท้ายมาพ้อเห็ด <laughs> พ้อเห็ด โอเคนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเจอกันกับ EP ต่อไปเนาะ คอยติดตามรับชมนะคะ Family Fors in Sweden อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายเฮโดเฮโด